สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยว หันกล้องให้กงอ่ะ เนี่ยย่า นั่นกระชายไว้บ่มกระชายไว้อยู่ในขวดเนี่ย ย่าก็เลยว่างอกแล้ว ย่าจะลงกระชายสักตะกร้าหนึ่งเนี่ย เตรียมตะกร้ามาแล้ว อืม ย่า งอกยาวแล้วเนี่ย ใส่ไว้งอกยาวแล้ว นี่ งอกหมดแล้ว อันนี้งอกจนเน่าเลยอ่ะต้องลงแล้ว อืมลงสักที เทใส่เลยงอกหมดแล้ว อืม ปลูกไว้ตอนที่แกงส้มมา เนี่ยอุ้ยหักเอก เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเขางอก อืม วางวางไว้เงี้ยน่ะ อืมบ่มไว้งอกแล้ว งอกริบบีริบบีงอกเนี่ย เนี่ยงอกยาวแล้วเนี่ย อืม อันนี้งอกแล้ว พอวางไว้เดี๋ยวเขาก็ งอกออกมาเองเนี่ย
แล้วเย็นเดี๋ยวก็ซื้ออยู่ดีอ่ะเดี๋ยวหนูก็ซื้อ
อันไหนงอกก็เอา
ต้องไปซื้อข้าว
อันไหนไม่งอกเราก็ไม่เอา อืม มันก็มีไม่งอกบ้างที่มันอ่อนไง อืม เนี่ยตรงนี้งอกมันอ่ะ วางไว้อย่างนี้นะ บ่มด้วยขวดนี่แหละกระชายอ่ะ ก็งอกดี อืม ทีนี้เราก็หาดินกบหน่อยดินนี่แหละ โรยกบหน่อย เนี่ย วางไว้ตรงเนี้ย ไอ้ ไอ้นั่นไม่ไม่นั่นดี แมวไม่คุยดี วางไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาน้ำรดหน่อย เอาน้ำรด เดี๋ยวก็งอกเอาน้ำรดให้ชุ่มๆหน่อย นี่ ที่จริงน่าจะเอาฟางกบหน่อยเอาฟางกบหน่อย เอาฟางมากบหน่อย ย่ามีฟางเยอะ
ที่ไปเข้าห้องน้ำเดินเข้าเดินออกไม่ได้
กบไว้ เดี๋ยวให้เขาชุ่มชื้นไง ฟางมีเยอะอยู่ ซื้อไว้ตอนปลูกเห็ดไง แล้ว ก็ไม่ได้ปลูกตอนนี้ อืม ทีนี้ก็เสร็จเอาน้ำรดก็เสร็จละ อืมวันนี้ เอาน้ำรดก็เสร็จละ วันนี้ก็ปลูกกระชายตะกร้าหนึ่งแค่นี้แหละสั้นๆคลิปไม่ยาว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ